เทศนะครับแล้วก็บ้านเรานะครับบ้านเราเองนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังติดตามจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่แหละนะครับก็ที่ติดตามข่าวมาดูก็อาจจะเริ่มมีเจอผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับในแต่ละในแต่ละเมืองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าผมต้องจับตาครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยก็จะมีแถลงนะครับจากทางรัฐบาลมาสักสามโมงจะนั่งเฝ้าหน้าจอเลยเอ๊ะ
ค่ะ
รอบนี้ผู้ติดเชื้อจะเป็นยังไงจะเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ตั้งแต่ตอนช่วงตอนสักต้นสัปดาห์แล้วนะครับก็รายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ส่งผลลบต่อตลาดเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสามารถควบคุมได้นะนะครับหลังจากนี้ต่อไปไม่ได้มีการแพร่ระบาดไปมากนักหรือว่าสามารถจะทำให้ในแง่ของตัวการควบคุมดูแลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเกิดผลเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ตลาดกำลังจับตามองครับแล้วผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้คงเกิดแน่นอนละนะครับเพียงแต่ว่าจะเกิดในช่วงไหนจะเร็วมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาตามต่อกันนะครับอันนี้เป็นปัจจัยในต่างในประเทศที่ผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตาม มาดูอีกอันนึงครับเมื่อวานนี้ก็มีทางท่านนายกมีการแถลงเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับตัวมาตรการการคุมเข้มเลยแหละนะครับรอบนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองนะครับก็จำกัดในส่วนตัวผู้คนที่จะเข้าไปในแง่ของการชุมนุมอะไรต่างๆก็สามารถทำได้ยากนะครับตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์นะอันนี้ก็เป็น sentiment ที่ผมมองว่าเมื่อวานนี้ตลาดคงคาดการณ์นะครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้ามองในส่วนตัวต่างประเทศนะครับก็เรื่องกับตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับก็ตอนนี้น่าจะได้รับการอนุมัติจากสภาคองเกรสแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆผมคิดว่าเดี๋ยวทุกท่านคงจะไปสามารถจะไปดูติดตามได้นะเอาเป็นว่าผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เรากำลังติดตามดูนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกาเองผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกครับนะครับต่อส่วนตัว พวกตัว asset แล้วก็การลงทุนนะครับวันนี้มามองวันนี้ครับประชุมทางกนง.นะครับก็มีทั้งกระแสนะว่าจะมีการคงดอกเบี้ยนะครับมีอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับเอาเป็นว่าถ้ามองจากในมุมมองของทางบัวหลวงเราเองนะครับเราคาดว่าน่าจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามครับคงมีสัญญาณเตือนนะครับจากทางแบงก์ชาติเองก็พูดถึงในเรื่องตัวบาทเองที่มันมีการแข็งค่าเร็วเกินไปนะครับปัจจุบันผมคิดว่าค่าเงินบาทเองเมื่อเช้านี้เนี่ยลองนั่งดูเนี่ยก็เริ่มมีการอ่อนค่าแล้วนะครับไม่ได้มีการแข็งค่าไปมากนักนะครับไม่แน่ครับว่ารอบนี้นะครับถ้าสถานการณ์เรื่องบาทค่อนข้างจะเริ่มทรงๆตัวไม่ได้มีการแข็งค่ามากนักนะครับหรือว่าแกว่งตัวมีอย่างมีเสถียรภาพเนี่ยหุ้นที่มันกลุ่มที่เป็นลักษณะคืออาจจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะจากบาทที่มันเริ่มมีการอ่อนค่าเนี่ยเช่นพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มส่งออกเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เห็นเริ่มราคาหุ้นค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับเริ่มกลับมานะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนตัวกลยุทธ์ครับวันนี้เราก็จะมีการมาเชียร์หุ้นแล้วนะครับว่าหุ้นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับก็วันนี้เราพูดถึงตัวหุ้นชัยโยนะครับตัวย่อคือตัว ซี เอช เอ วาย โอ
ค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมบอกเอ๊ะตัวนี้ทำอะไรนะจะเป็นหุ้นขนาดกลางครับก็คือเขาจะไปซื้อหนี้เนี่ยนะครับหนี้เสียเนี่ยมาบริหาร นะครับก็อยู่ในกลุ่มพวก Finance นะครับก็เรามองว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมอง Earning นะครับค่อนข้างจะเป็นภาพที่ค่อนข้างโตได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จับตาครับว่าในช่วงไตรมาสสี่นี่แหละนะครับเขาจะมีการพอร์ตคือไปซื้อหนี้ใหม่มามาบริหารเนี่ยแล้วก็น่าจะเห็นภาพคือว่ากำลงกำไรเนี่ยน่าจะเติบโตได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าชาร์ตตัวชัยโยวันนี้จะเป็นยังไงนะครับแนวต้านด้านบนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาดูชาร์ตกันนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องตัวประเด็นที่วันนี้นำมาฝากครับ
ครับผม
ค่ะ อ่ะ
อ้าวนะฮะ
อ่ะ
หนึ่งตัว
เพราะฉะนั้น
ครับผม
เน้นๆอ่า
ลุยเลยไหม ลุยเลยไหม
ลุยต่อนะครับลุยต่อเลย
นะคะ
ครับผม
เลยค่ะ
ขอลุยครับอ่ะมาดูในส่วนตัวหุ้นแล้วกันนะครับ
พี่เอกช่วย
ค่ะ
วันนี้ก็มีหุ้นที่
ช่วยโชว์กราฟหน่อยได้ไหมครับบอกบอกทีมงานช่วยโชว์กราฟหน่อยครับอ่ะ
ได้ครับ อ๋อ
มาแล้วค่ะ
เชิญฮะ
โชว์กราฟโชว์กราฟได้ครับอ่ะ
ครับ
โอเค
ครับ
เชิญครับ
อ่ะโอเคครับเห็นกราฟแล้วนะครับอ่ะวันนี้มาอัปเดตตลาดนิดนึงครับวันนี้ตลาดก็เปิดแล้วนะครับช่วงเช้านะครับวันนี้มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับวันนี้ตลาดขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จุดนะครับผมมองว่าโครงสร้างของภาพตลาดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมองเป็นลักษณะคือจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการ ปรับฐานนะครับแล้วก็อาจจะมีการ rebound สลับกันไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องผู้ติดเชื้อเนี่ยผมคิดว่ายังไม่นิ่งนั่นเองแหละมันเลยทำให้ในแง่ของการฟื้นตัวตลาดเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นลักษณะการฟื้นตัวได้ดีมากนักนะครับเพราะฉะนั้นกรอบมองในสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่ากรอบด้านบนครับจะอยู่บริเวณโซน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับส่วนกรอบด้านล่างเนี่ยนะครับผมขอมองว่ารอบนี้นะครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาที่เราเจอในเรื่องตัวตลาดที่ไม่มีการปรับตัวลงแรงมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักต้นสัปดาห์เนี่ยนะฮะลงไปโลบริเวณแถวๆสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด จุดนะครับตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้าไม่มีการปรับฐานลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับขอมองว่าน่าจะไม่มีโลใหม่เกิดขึ้นนะครับก็คือรอบนี้นะครับไม่น่าจะต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดครับส่วนกรอบด้านบนก็อย่างที่เรียนไปว่าจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับแล้วถ้าถามว่าในแง่ตัวหุ้นตัวชาร์ตจะเป็นยังไงนะครับผมมองว่าหุ้นในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กครับผมคิดว่าอาจจะโดดเด่นกว่าเพราะว่าถ้ามองจากช่วงปลายปีนะครับช่วงก่อนวันหยุดยาวเนี่ย fund flow เนี่ยมักจะค่อยๆหายๆไปครับมีการชะลอตัวสังเกตดูครับว่า volume ตลาดเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ประมาณสักแปดแสนล้านนะทุกทีเรา ตอนนี้ก็ขึ้นไปเออแปดแปดหมื่นล้านเนี่ยทุกทีเรา
อืม แปดหมื่นล้านครับ
volume เฉลี่ยตอนนี้ก็แสนล้านใช่ไหมฮะต่อวัน
ค่ะ
นะเมื่อวานอาจจะย่อลงมาหน่อยก็คิดว่าเป็นช่วง long weekend ครับไอ้ทำให้ในแง่ของตัวหุ้นขนาดใหญ่อาจจะเป็นลักษณะการอาจจะไม่หวือหวาเหมือนช่วงผ่านมานะครับก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กซะมากกว่าวันนี้ก็เลยมีอย่างที่พูดไปว่าก็จะเป็นตัวหุ้นชัยโยนี่แหละที่ค่อนข้างน่าสนใจครับอ่ะเรามาดูชาร์ตกันเลยนะครับประกอบไปเลย
ครับ
เราดูราคาหุ้นที่เป็นยังไงนะครับ นะครับราคาตอนนี้นะครับถ้าดูจากโครงสร้างของตัวหุ้นชัยโยดูจากกราฟในเชิงเทคนิคเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบนะครับกรอบที่มองคือบริเวณโซนแถวๆสักประมาณ เจ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยเป็นกรอบล่างส่วนกรอบด้านบนเนี่ยเคยไปทำ high ไว้ที่ราคา แปดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยผมมองว่าจะเป็นโซนกรอบด้านบนนะครับคราวนี้ดูจากราคาหุ้นนะครับสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตครับว่า ปริมาณการซื้อขายของหุ้นตัวนี้เนี่ยเริ่มขึ้นมานะครับคือ volume มันเริ่มเข้าแล้วนะครับแล้วดูจากราคาหุ้นจริงๆก็ยังไม่ได้เป็นการ shoot ขึ้นไปแรงมากนักนะครับยังมองเป็นลักษณะการแกว่งตัวอยู่ในกรอบอยู่เพียงแต่ว่ากรอบตรงนี้เนี่ยราคาหุ้นดูจากตำแหน่ง indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะครับบ่งชี้ว่าราคาหุ้นเนี่ยกำลังเริ่มมีพลังแล้วนะครับ
อืม
อาร์ เอส ไอ เริ่มมีการปรับตัวขึ้นไปราคาปิดนะครับตอนนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่บริเวณกรอบบนของตัวเส้น Bollinger Band เนี่ยก็แปลว่าโมเมนตัมเนี่ยกลับมาค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วนะครับสะท้อนกับ volume ที่มันเข้ามาเนี่ยผมมองว่าตัวหุ้นตัวชัยโยนะครับรอบนี้น่าจะมีโอกาสการกลับขึ้นไปนะครับกรอบบนนะครับ high รอบนี้นะครับเคยทำไว้ที่ราคาแปดบาทแปด อ่า แปดบาทเจ็ดสิบนะครับได้ลุ้นครับสำหรับการขึ้นไปทดสอบบริเวณ high ของตัวหุ้นในรอบก่อนหน้าที่เคยทำเอาไว้ครับ
ครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็นหุ้นที่วันนี้นำมาฝากครับรู้สึกว่าวันนี้เช้านี้จะราคาเปิดออกมาได้สวยด้วยนะราคาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสักแปดบาทสี่สิบห้านะครับก็ดูยังมีแกลบนะครับมาดูสักตัวนึงครับเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลายท่านถามมาเหมือนกันนะตัว
อ่า
ดี แท็ก นะครับก็รอบที่แล้วก็คงจะเป็นมีข่าวนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องตัวระบบนะครับที่เขามีปัญหาทำให้คนที่ใช้ตัวเครือข่าย
อ๋อ
ดี แท็ก นะครับลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยนะครับก็เกิดปัญหานะครับคราวนี้มองยังไงครับว่าราคาหุ้นที่มันลงมาเนี่ยนะครับมีสัญญาณอะไรบ้างนะก็เอาเป็นว่าในฝ่ายที่เป็นของทางบริษัทก่อนแล้วกันนะครับทาง ดี แท็ก เองนะครับก็ตอนนี้นะครับเท่าที่เราติดตามดูนะครับแล้วก็ทางสอบถามไปทางบริษัท A นะครับก็ถ้าดูจากในเรื่องเกี่ยวกับการชดเชยอะไรต่างๆนะครับคงจะเป็นลักษณะของการให้เป็นในแง่ตัวแพ็กเกจเสริมเสริมซะมากกว่านะครับอย่างเช่นตัว Top Up การโทรฟรี
อืม
การไปซื้อเครื่องแล้วก็อาจจะมี discount ส่วนลดต่างๆนะครับอันนี้ก็คือจะไม่มีเป็นลักษณะคือเป็นการให้เงินคืนแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น stream แบบนี้เนี่ยเรามองว่ามันจะทำให้ในแง่ของตัว ดี แท็ก เองก็ไม่มีภาระนะครับในการที่จะไปลดค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันเลยทำให้ในแง่ของตัวราคาหุ้นคิดว่ามันน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่จุดที่เรากำลังมองต่อไปก็คือในเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยลบแล้วกันก็คือในเรื่องกับตัวระบบเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็ตัวโครงข่ายอย่างเช่นตัว ห้าจี นี่แหละครับซึ่ง ดี แท็ก เองเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีคลื่นในมือน้อยนะครับอาจจะทำให้ตรงนี้นะมัน สู้คู่แข่งไม่ได้นั่นเองแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพอเคสนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่าไหลออกไปทาง คู่แข่งนะฮะอันนี้ก็มองเป็นปัจจัยลบในภาพที่เป็นระยะกลางแล้วกันนะครับคราวนี้มองจากราคาหุ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมันลงมาถึงประมาณโซน สามสิบสาม สามสิบสี่ บาทเนี่ยต้องถือว่า valuation ตัวหุ้น ดี แท็ก เนี่ยค่อนข้างจะถูกนะเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวบริษัทในกลุ่มนะครับอย่างในเครือเนี่ยเรามองว่าปัจจุบันราคาหุ้นถือว่าลงมาลึกครับแล้วก็
ครับ
valuation ค่อนข้างถูกครับก็เอาเป็นว่าถ้าตัวนี้นะครับผมมองว่า ถ้าจะมองไปในภาพของเชิงการเทรดผมคิดว่าสามารถทำได้แต่ถ้ามองไปลักษณะการมองเป็นการลงทุนนะครับเราคิดว่าถ้าจะไปมองในส่วนตัวบริษัทที่เป็นคู่แข่งเนี่ยเช่นตัว Advance หรือ Intouch เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดูในเรื่อง valuation แล้วก็เรื่องตัว fundamental เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าครับ
อ๋อ
อื
ม
ครับครับ
อ่าครับ
เอ่อ
วันนี้ราคาดูจะขยับนะก็เดี๋ยวขอมองชาร์ตตัวดีแท็แล้วกัน
ผมผมขอถามนิดนึงได้ไหมเผอิญว่าไม่แน่ใจว่าพี่เอกมีมีประมาณการปันผลของ ดี แท็ก ไว้อยู่อยู่ไหมฮะว่าเนี่ยจากราคานี้เนี่ยโอ้เขาเขาดิวเยอะขนาดไหน
โอ้ปันผลนี้ผมเดี๋ยวต้องขอไปเช็คตัวเลขอีกทีนึง
อ่าได้
ปันผลของตัว ดี แท็ก นะครับถึงแม้ราคาจะลงมามา สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาทนะแต่ว่าดูจากยิวนะปันผลเนี่ยยังคิดว่ายังน้อยกว่าตัว Advance แล้วก็ InTouch นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งปันผลยิวตอนนี้น่าจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ละ InTouch น่าจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าครับ
ครับครับครับ
อืม
ครับ
อ่ะ
ค่ะนะคะ ไปสู่คำถามจากทางบ้านกันนะคะพี่เอกเอ่อ ขอไอเดียในการลงทุนหุ้น เอส ที จี ที หน่อยค่ะ ถุงมือยางค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ เอส ที จี ที ได้ครับอ่ะ นะครับ อ่ะเรามาดูตัวนี้กันนะครับ ราคาหุ้นถุงมือยางจริงๆนะครับราคาตอนนี้เนี่ยดูจะยังไม่ได้ไปไหนนะราคาอยู่ประมาณสักโซน เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า บาท ต้องบอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยนะครับที่เราเจอในเรื่องตัวที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับตัวโควิดมาใหม่เนี่ยก็ตอนแรกผมคิดว่ากลุ่มนี้มันน่าจะเป็นลักษณะคือขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนรอบที่แล้วก็คือพอสถานการณ์นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับทุกคนกำลังมองว่าการใช้พวกถุงมือยางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในแง่ยอดขายเนี่ยมันน่าจะเติบโตขึ้นเนี่ยแต่รอบนี้นะครับสังเกตดูไหมครับว่าพอข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะครับรอบที่สองแล้วรอบที่สามแล้วเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยกลับไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะ
ใช่ค่ะมันต่างออกไปมากเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับต่างจากรอบที่แล้วนะครับผมคิดว่ารอบนี้นะครับมันคือหนึ่งก็คือทุกคนกำลังอาจจะไปมองถึงในภาพที่เป็นเรียกต่อที่สองต่อไปข้างหน้าก็คือว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเริ่มเห็นคือมีวัคซีนเข้ามาแล้วอะไรต่างๆเนี่ยไม่ทำให้ในแง่ตัวสถานการณ์
ค่ะ
ตัวไวรัสตัวโควิดเนี่ยนะครับมันอาจจะคลี่คลายไหมนะครับในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้มันเลยทำให้ราคาหุ้นที่มันน่าจะได้ประโยชน์นะจากโควิดที่ไม่มีการระบาดในรอบนี้เนี่ยอย่างเช่นตัวพวกกับตัวถุงมือยางหรือว่า เอส ที จี ที เนี่ยราคาหุ้นก็เลยไม่ได้เป็นการขึ้นมาแรงๆเหมือนช่วงก่อนหน้านะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นแบบนั้นแต่คราวนี้อะไรก็ตามครับถ้ามองจากไตรมาสสี่ผมคิดว่ากำลงกำไรนะครับดูยังน่าจะยังเติบโตได้ดีนะเพราะว่าจริงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยก็สะท้อนในเรื่องตัวยอดขายแล้วกำไรเนี่ยนะครับที่มันโตขึ้นเอาเป็นว่าดูจากชาร์ตนะครับผมมองราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยดูจะไม่ตอบสนองในเชิงบวกเท่าไหร่นะต่อสถานการณ์ตัวที่มันการระบาดของตัวไวรัสนะครับก็ขอมองเป็นจุดแล้วกันนะครับขอมองเป็นกรอบครับสำหรับตัว เอส ที จี ที นะครับกรอบด้านบนนะครับผมมองโซนบริเวณด้านบนครับนะครับอันนี้เป็นโซนเส้นสีเขียวนะครับของตัวค่า Bollinger แล้วกันนะครับจะอยู่บริเวณโซน เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยนะครับผมขอเลือกที่บริเวณ เจ็ดสิบสอง บาทครับอันนี้วางแผนครับตัวนี้นะครับถ้าจะเล่นเล่นยังไงนะครับจากท่านผู้ชมที่อาจจะมีแล้วนะครับก็ต้องมองลักษณะคือปิดความเสี่ยงด้วยนะครับถ้าเกิดราคาหุ้นอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดตรงไหนบ้างที่เป็นจุดปิดความเสี่ยงเนี่ยผมขอมองว่ารอบนี้นะครับไม่ควรหลุดแนวรับบริเวณ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับขอมองเป็นจุดปิดความเสี่ยงแล้วกันนะครับส่วนกรอบด้านบนนะครับมองลุ้นวิธี step ครับ step แรกคือโซนบริเวณ เจ็ดสิบหก ถึง เจ็ดสิบเจ็ด บาทก่อนนะครับอันนี้ก็ขอมองเป็นแนวต้านแรกของตัวหุ้น เอส ที จี ที ครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
ไปกันต่อที่พี่สุนีนะคะ ขอ K-Bank ค่ะ ถ้าจะถือยาวรับตรงไหนดี มองยังไงดีคะ
โอเคครับอ่ะมาดูในส่วนตัวกลุ่มแบงก์เองนะครับจริงกลุ่มแบงก์เมื่อวานเนี่ยนะครับเราเพิ่งจะมีออกบทวิเคราะห์นะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนตัวสินเชื่อนะครับในเดือนที่แล้วคือเดือนสิบเอ็ดเนี่ยต้องบอกว่าสินเชื่อของตัวกลุ่มแบงก์เองโดยเฉลี่ยนะครับออกมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเฉลี่ยคือโตนะครับโตขึ้นมาแล้วคราวนี้มองต่อครับว่าเอ๊ะแบงก์รอบนี้จะเอายังไงดีโอ้โหลงก็ลงมาลึกนะ
ค่ะ
รอบนี้พอขึ้นมาประเดี๋ยวประดาวเนี่ยจากช่วงที่ราคาหุ้นขึ้นมาอย่าง K-Bank เนี่ยนะครับเจ็ดสิบต้นๆเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เนี่ยขึ้นมาถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าขึ้นมา ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะจะไปต่อไหมนะครับหรือว่ามันจะย่อลงมาก่อนเอาเป็นว่าผมมองว่าสถานการณ์กลุ่มแบงก์เองคงจะผ่านพ้นจุดแย่ไปแล้วครับนะครับแล้วก็ถ้าดูจาก key ที่สำคัญที่ทำให้ราคาหุ้นแบงก์กลับมาเนี่ยผมมองไว้ สองสาม ประเด็นนะครับประเด็นแรกแน่นอนครับในเรื่องกับตัวการจ่ายปันผลแหละนะครับอันนี้ก็น่าจะรับไฟเขียวจากทางแบงก์ชาติอันนี้เราทราบข่าวแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับส่วนที่สองครับก็คือในเรื่องของตัว ตัวการตั้งสำรองนะครับที่ผ่านมาต้องบอกแบงก์เนี่ยครับโอ้โหเจอเรื่องนี้นะทำให้ในเรื่องของตัวกำลงกำไรเนี่ยครับลดลงไปหรือหายไปเลยนะครับตั้งสำรองยังสูงสูงสูงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองพอมาไตรมาสสามนะครับสำรองมันเริ่มลดลงไปแล้วนะครับไตรมาสสี่ผมคิดว่ายังน่าจะมีการลดลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคีย์สำคัญครับปีหน้านะครับเรามองว่าสำรองกลุ่มแบงก์เองนะครับอาจจะลดลงไปครับนะครับสินเชื่อน่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นคีย์สำคัญแล้วก็มองว่าราคาหุ้นแบงก์ผมยังมองว่าปีหน้าครับเป็นปีหนึ่งที่ผมคิดว่าราคาหุ้นแบงก์มีโอกาสกลับขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะสะท้อนกับในส่วนตัวภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่มันมีการฟื้นตัวคำถามคือแบงก์รอบนี้นะครับ valuation เป็นยังไงอย่าง K-Bank เองเนี่ยนะครับผมมองว่าราคาหุ้นถึงแม้จะขึ้นมาประมาณสักโซนหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วเนี่ยแต่ดูจาก valuation เนี่ยผมมองว่าแบงก์รอบๆนี้หลายตัวนะครับยังไม่แพงเลยบางตัวยังเทรดต่ำกว่า book ด้วยซ้ำไปนะครับคราวนี้มอง top pick แล้วนะครับว่าถ้าจะมองตัวแบงก์เลือกอะไรจริง K-Bank ก็เป็นหุ้นที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับอย่างไรก็ตามครับทางเราเองเนี่ยเราขอเลือกในส่วนตัวพวกปันผลเนี่ยพ่วงเข้ามาด้วยก็คือสามารถจะมองหุ้นแบงก์เองในแง่เรื่องตัว Capital Gain และอาจจะพ่วงปันผลเนี่ยเสริมเข้ามาด้วยนะครับหลักๆแล้ว top pick ของเรานะครับถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยเราจะเลือกเป็นตัว บี บี แอล ตัวนี้ปันผลสูงสุดนะครับในกลุ่มแบงก์ใหญ่นะครับส่วนแบงก์กลางก็จะเป็นตัว Tisco ครับ
ค่ะ นะคะเออถ้างั้นขอทิสโก้ด้วยเลยค่ะ
อืม
อ่าโอเคครับได้อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนชมถามมาเป็น K-Bank ผมขอดูชาร์ตแล้วก็ดูราคาแล้วกันนะครับประกอบกันไปว่าเป็นยังไงบ้างนี้ราคาวันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับรอบที่แล้วก็รู้สึกว่าลงมาต่ำกว่าตรงโซนเส้นสีขาวนี้ผมขอมองเป็นแนวรับระยะสั้นแล้วกันนะครับจากเดิมแนวรับครับตอนนี้กลับกลายหรือเปลี่ยนเป็นต้านแล้วนะครับถ้าจะให้ดีของตัว
อ๋อค่ะ ค่ะ
K-Bank นะครับรอบนี้นะครับน่าจะมีโอกาสการเบรกนะครับถ้าเบรกเส้นสีขาวตัวนี้ขึ้นไปได้ ผมคิดว่าน่าจะสวยครับนะครับโซนตรงนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณแถวๆสักประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับคำถามคือจะเบรกไหมผมมองว่าระยะกลางเบรกแน่ครับน่าจะมีโอกาสการกลับขึ้นไปได้นะครับตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับการขึ้นไปทดสอบรอบนี้ผมคิดว่าทำได้ไม่ยากครับสำหรับภาพระยะกลางมอง K-Bank เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะจริงๆลุ้นการ break high หรือทำ high ในภาพระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ถามมาที่บอกว่าต้องการจะลงทุนในหุ้นกลุ่มแบงก์หรือว่ามอง K-Bank เองแล้วจะเป็นมองเป็นการภาพของการลงทุนระยะยาวเนี่ยสามารถทำได้ครับนะครับตัวนี้คิดว่ายังมี upside ของการขึ้นได้ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งจะเป็นตัว
ค่ะ
Tisco ใช่ไหมครับ
ค่ะเออขอนิดนึงค่ะพี่พี่เอกค่ะตัวของแบงค์เนี่ยเขาจะปันผลประมาณช่วงไหนนะคะแล้วก็
ครับ
K-Bank เนี่ยมีโอกาสปันผลสักเท่าไหร่คะ
K-Bank ปันผลนี้ผมขออนุญาตจำตัวเลขไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปเปิดตำราดูว่าจ่ายเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นส่วนตัวปันผลเองนะครับเราเลือกไว้อย่างที่เรียนไปจะมี
<laughs> ค่ะ ค่ะ
top pick ที่เราเลือกจะเป็นตัวแบงก์ใหญ่คือ บี บี แอล นะครับตอนยิวน่าจะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะทิสโก้ได้สูงทีเดียวทิสโก้เป็นแบงก์ที่ค่อนข้างจ่ายปันผลสูงรวมตัว
ค่ะ
เค เค พี ด้วยแต่ว่า top pick ก็อย่างที่เรียนไปว่าก็จะมีตัว บี บี แอล แล้วก็ทิสโก้แต่วันที่จะจ่ายปันผลนะครับแล้วก็ปันผลเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องขอไปเปิดดูในส่วนตัวบทวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้ครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะไปกันที่ทิสโก้ค่ะ
ครับ อ่าโอเคครับอ่าเราดูตัวหุ้นทิสโก้นะครับเป็นยังไงบ้าง ราคาหุ้นดูจากโครงสร้างก็ดูจะคล้ายๆกับแบงค์นะครับก็คือมีการย่อลงมาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์แล้วก็ราคาหุ้นฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับก็อย่างที่เรียนครับผมมองภาพลักษณะเดียวกันก็คือมองปีหน้าน่าจะเห็นภาพตัวหุ้นแบงค์เองเนี่ยน่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวนะครับตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตามในแง่ของตัวโครงสร้างรายได้น่าจะกลับมาได้การตั้งสำรองน่าจะลดลงไปทิสโก้ราคาปัจจุบันตอนนี้ราคาแปดสิบแปดบาทเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นหุ้นที่ยังคงให้ปันผลหรือยิวที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมยังคาดหวังครับว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสการกลับขึ้นไปได้ไม่ยากคราวที่แล้วครับขึ้นไปโซนบริเวณ high ประมาณโซนเกือบๆเก้าสิบสี่บาทเนี่ยผมมองว่ารอบนี้น่าจะขอมองเป็นตำแหน่งแนวต้านแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ต่อเนื่องสัปดาห์หน้านะครับรอเบรกเส้นสีขาวนะครับขึ้นทะลุราคาแปดสิบเก้าบาทเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะติดเครื่องได้นะครับแล้วก็อาจจะจบได้ที่ราคาด้านบนคือราคาเก้าสิบสี่บาทครับ
ค่ะนะคะไปกันที่เอเชียนค่ะแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะพี่เอก
เอเชียนอ่าโอเคครับได้ อ่ะนะครับคราวนี้มามองเป็นตัวเอเชียนบ้างตัวนี้จริงผมคิดว่าอาจจะได้รับผลกระทบนะครับในเรื่องตัวสถานการณ์ตัวโควิดนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะมีหุ้นหลายตัวทีเดียวนะครับที่อาจจะมีบริษัทที่ไปอยู่ในพื้นที่นะครับพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดแหละนะครับก็จะมีหลายบริษัททีเดียวทีนี้ราคาหุ้นก็เลยมีลักษณะการปรับตัวลงมาครับอันนี้เอเชียนก็ผมคิดว่าคงจะเห็นภาพคือเนี่ยลงมาจากราคาวันที่มีข่าวก็ลงมาจากประมาณ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับตอนนี้ราคาลงมาที่ประมาณ สิบบาทสี่สิบ แต่ดูจากสถานการณ์ดูจากราคาหุ้นเริ่มสู้แล้วนะครับผมคิดว่าข่าวที่ออกมาแล้วก็เป็นข่าวที่เป็นเชิงลบเนี่ยส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า น่าจะเริ่มยืนละนะครับน่าจะเริ่มสร้างฐานละนะครับถ้าสถานการณ์เท่าที่ดูผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนไปว่าถ้าไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักนะครับสามารถควบคุมได้อะไรต่างๆนะครับต่อเนื่องครับผมคิดว่าราคาหุ้นตัวเอเชียนยังดูนะฮะราคาลงมาลึกๆเนี่ยดูน่าสนใจตอนนี้ราคากำลังสร้างฐานครับฐานรอบนี้เนี่ยนะครับพยายามทำโลบริเวณสิบบาทต้นๆเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะยืนตรงนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับและสถานการณ์ถ้ามันคลี่คลายผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวหรือว่า rebound กลับขึ้นไปครับต้านด้านบนขอมองที่ราคา สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ครับ
ค่ะนะคะ ไปกันต่อที่คุณเอิร์ธค่ะ ขอ Land and House กับ Micro
แลนด์เฮาส์โอเคครับอ่าเราดูแลนด์เฮาส์อ่ะนะครับมาดูแลนด์เฮาส์นะครับตัวนี้เป็นหุ้นในกลุ่มทางด้านตัวอสังหานะครับแล้วก็เป็นหุ้น top pick ของเราด้วยนะครับเพราะว่ายังไงนะครับเราเลือกไว้ สองสาม ประเด็นนะครับในกลุ่มอสังหาหนึ่งก็คือถ้ามองถึงในแง่ของตัวหุ้นนะครับในกลุ่มนี้เราจะมองตัว Market Cap ใหญ่ครับสาเหตุที่มองแบบนั้นเพราะว่าถ้ามองในเรื่องตัว Fund Flow ที่จะมีการไหลเข้าเนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจของเราเริ่มดีแล้วปีหน้านะครับเริ่มมีวัคซีนวัคซีนเข้ามานะครับแล้วก็บ้านเราเองเนี่ยค่อนข้างจะอิงกับในเรื่องกับตัวเลขท่องเที่ยวนะครับแล้วถ้าเกิดในแง่ของตัวสถานการณ์คลี่คลายนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะได้เห็นเรื่องตัว Fund Flow อะไรต่างๆเนี่ยมันมีการไหลเข้าเพราะฉะนั้นหุ้นที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่ง Market Cap ใหญ่นะครับน่าจะรองรับกับในส่วนตัวพวกเม็ดเงินหรือ Fund Flow ได้ Land House ครับเป็นหุ้นที่ตัว Market Cap ใหญ่สูงสุดเลยนะครับในกลุ่มอสังหาก็อันนี้เป็นอีก choice หนึ่งที่เราเลือกส่วนที่สองครับก็คืองานพวก backlog ในมือนะครับยอด Pre-sale คิดว่าในตัวเลขไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเริ่มกระเตื้องขึ้นน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนตัวราคาหุ้นปัจจุบัน valuation ดูจะยังไม่ได้แพงเลยถูกด้วยซ้ำไปนะครับที่ราคาประมาณขึ้นมาเพียงแค่แปดบาทเท่านั้นเองก็มองว่าสามปัจจัยนี้แหละครับที่ทำให้เราเลือกตัว Land House เนี่ยเป็นตัว Top Pick นะครับในกลุ่มอสังหาทีนี้ดูชาร์ตครับเป็นยังไงบ้างชาร์ตราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยอยู่บริเวณแปดบาทสิบนะครับผมถือว่าราคาตอนนี้ก็คือพยายามดึงกลับนะครับหลังจากที่ราคาร่วงลงมาแรงๆก็คิดว่าราคาหุ้นตัว Land House ครับราคาน่าจะมีโอกาสของการขยับขึ้นไปได้ครับก็ท่านผู้ชมท่านใดต้องการจะมองเป็นภาพระยะกลางหน่อยอาจจะถือได้ถึงปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าดูน่าสนใจนะครับนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นการขึ้นไปนะครับตรงบริเวณ high แปดบาทห้าสิบ แปดบาทหกสิบ ก็ดูจะไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อีกตัวค่ะ ไมโคร
ไมโครเหรอครับอ๋อโอเคครับอ่ะตัวนี้เป็นหุ้นไซส์เล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่าดูจากสภาพคล่องนะครับอาจจะยังดูเบาบางนะครับแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่เข้ามาเข้าตลาดมาได้ไม่นานนะครับแต่ดูจากโครงสร้างก็ถือว่าสวยนะครับผมมองดูจากโครงสร้างเป็นลักษณะการทำเป็น
ค่ะ
sideway up นะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่สำคัญคืออะไรที่ทำให้ราคาหุ้นกระชากแรงๆเนี่ยผมจะดูในส่วนตัว volume เป็นองค์ประกอบด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นรอบที่แล้วนะครับถ้าย้อนไปมาสัก สองสาม ปีแล้วกันเนี่ยแท่งนี้ครับดูจากราคาหุ้นแต่เดิมเนี่ยนะครับเล่นซึมๆออกข้างมาตลอดพอเริ่มมี volume เข้ามานะครับสัญญาณในเชิงเทคนิคกลับตัวขึ้นมาเนี่ยโอ้โหราคาหุ้นก็ ค่อนข้างจะเล่นขึ้นไปได้ดีทีเดียวนะครับจากราคา ห้า บาทเนี่ยเล่นขึ้นไปถึงราคา หก บาทเลย ใช้เวลาระยะสั้นเนี่ยเพียงแค่ สองสาม วันเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าสังเกตตัวไมโครก็ลองดู volume ครับผมคิดว่าถ้า volume เข้ามาเนี่ยอาจจะสามารถเข้ามา การเทรดได้นะครับคำถามคือ volume วันนี้เป็นยังไงนะครับขอดูก่อนนะครับ volume วันนี้เปิดช่วงเช้ามาแล้วนะครับ volume ดูจะยังดูกลางๆครับไม่ถึงกับเป็นลักษณะของการขึ้นมากนักก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นต่อครับช่วงบ่าย volume จะเป็นยังไงถ้า volume มันยังเบาบางแบบนี้เนี่ยผมมองราคาหุ้นอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ถ้าราคาเบรกเมื่อไหร่ volume มาเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะไปได้ไกลครับแล้วก็ดูจากราคาหุ้นถ้าเบรกราคา ห้าบาทห้าสิบ นะครับผมคิดว่าจะเป็นตำแหน่งการเบรกแล้วก็น่าจะขึ้นไปได้ถึงราคา หก บาทถึง หกบาทสิบห้า สตางค์ครับ
ว้าวนะคะ ไปกันต่อที่ Noble ค่ะ พี่เอก Noble มีความเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าโอเคครับมาตัวนี้ได้เลยครับ ตัวนี้เมื่อเช้ามีออกบทวิเคราะห์ออกมาเหมือนกันนะครับแหมราคาหุ้นวันนี้เปิดได้สวยนะครับขึ้นมานะครับก็มีบทวิเคราะห์ครับเกี่ยวกับในเรื่องเกี่ยวกับตัวแผนธุรกิจในปีหน้านะครับจริงๆท่านผู้ชมท่านใดต้องการจะอาจจะเป็นข้อมูลที่รายละเอียดเยอะๆเนี่ยครับสามารถจะเข้าไปอ่านของทางบัวหลวงได้เลยนะครับเรามีเขียนไว้ก็ค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะแยะผมจะเอามา brief สั้นๆแล้วกันนะครับแผนการลงทุนปีหน้านะครับก็จะมีการเปิดตัวโครงการเนี่ยน่าจะไซส์ประมาณสัก สี่หมื่น กว่าล้านนะครับมีทั้งโปรเจกต์ที่เป็นลักษณะที่เป็นตัว High Rise แล้วก็ Low Rise นะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างจะได้ทำเลที่ค่อนข้างดีครับอย่างบางทำเลเนี่ยติดแบบเรียกว่าติดรถไฟฟ้าเลยแหละนะครับอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราคิดว่าน่าจะสร้างมูลค่าในส่วนตัว Noble ได้นะครับแล้วก็ถ้ามองจากโปรเจกต์ที่เขาไปมี partner กับต่างประเทศอีกอันนี้ก็อาจเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่มันจะต่อยอดธุรกิจนะครับก็ทำให้ในส่วนตัว Noble เองเนี่ยเรายังค่อนข้างชอบครับแล้วก็เราให้ราคาเหมาะสมในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราทำไว้ที่ราคา ยี่สิบห้า บาทครับ วันนี้ราคาหุ้นดูจากชาร์ตก็ดูสวยนะครับวันนี้เปิดขึ้นมา น่าลุ้นครับนะครับ high รอบนี้ทำไว้ที่ราคา ยี่สิบสี่ บาทนะครับแล้วก็เป้าเรามองที่ราคา ยี่สิบห้า บาทผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นไปครับทดสอบเวรเป้าหมายที่เราทำเอาไว้ครับ
ค่ะนะคะเอ่อพี่เอขอไอเดียให้กับคุณมิราเคิลหน่อยนะคะ ถามแบบนี้ค่ะ
ได้ครับ
ถ้าซื้อ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ เก็บยาว ห้า ปี ดีไหมคะ หรือควรดูตัวอื่นไปเลย
ที เอฟ เอฟ ไอ เป็นพวกกองทุนเหรอครับเดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ กองทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
กองทุน โครงสร้างพื้นฐานครับ
โครงสร้างพื้นฐานอ๋อโอเคครับได้ครับอ่า นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ตามเท่าไหร่ครับในเรื่องตัวพวก valuation แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานมันมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแต่เป็นว่าถ้าขอมองในเรื่องตัวถ้าจะลงทุนในส่วนตัวพวกโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็มองยาวๆถึงห้าปีเลยเนี่ยผมคิดว่าก็ดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ามองจากในภาพโดยรวมเนี่ยของเราเองนะครับเรากำลังเริ่มเข้าสู่เขาเรียกผ่านของธุรกิจที่มันเศรษฐกิจที่มันกำลังเริ่มฟื้นตัวเนี่ยหลังจากปีนี้เนี่ยเจอมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองจากภาพธุรกิจแล้วก็ภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่มันมีโอกาสฟื้นตัวนะครับโครงสร้างพื้นฐานนะครับอาจเป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งนะครับหรือเป็นปัจจัยที่ มันมีการเขาเรียกว่าเป็นภาพของการฟื้นตัวเป็นจิ๊กซอว์นะครับในการขึ้นไปตามภาพเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเองก็ผมคิดว่าน่าสนใจครับในแง่ของตัว ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ที่ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยต้องถือว่าราคาหุ้นค่อนข้างลงมาพอสมควรนะครับเป็นเหมาะสำหรับการลงทุนการถือยาวน่าสนใจครับ
ค่ะนะคะเอ่ออีกนิดค่ะไปกันที่ตัวของ เอส เอช อาร์ ค่ะ
เอช เอช อาร์ โอเคครับได้ครับอ่ะโอเคครับตัวนี้ครับอมองยังไงนะครับราคาหุ้นวันนี้นะครับตัว เอช เอช อาร์ ราคาอยู่ที่สองบาทหกสิบใช่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับอ่ะราคาเป็นยังไงราคาจริงดูจากโครงสร้างสู้ครับนะครับรอบนี้นะครับโลทำไว้ที่ราคาสองบาทสี่สิบผมขอใช้ตรงนี้นะครับเป็นจุด stop loss แล้วกันนะครับถ้าจะเข้ามาทำการซื้อหรือเทรดตัวนี้นะครับใช้ราคาสองบาทสี่สิบเป็นแนวรับหรือว่าจุด stop loss นะครับผมคิดว่าราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยพยายามสู้นะครับแล้วก็พยายามดึงกลับนะครับส่วนที่จะให้ดีครับที่ผ่านมาต้องบอกว่าราคาหุ้นนะครับเล่นค่อนข้างสวยครับเป็นโครงสร้างที่เป็น up trend มาตลอดนะครับไม่เคยหลุดเลยนะครับแนวรับเส้นสีขาวเนี่ยทำหน้าที่เป็นตำแหน่งแนวรับได้ค่อนข้างดีพอหลุดไปปุ๊บเนี่ยนะสังเกตดูครับราคาหุ้นค่อนข้างจะเล่นยากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับกลับกลายหรือเปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสองบาทเจ็ดสิบถ้าจะให้สวยหน่อยครับผมคิดว่าทะลุสองบาทเจ็ดสิบได้เนี่ยน่าจะกลับขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปที่กรอบบนนะครับเพราะฉะนั้นตัว เอส เอช อาร์ นะครับวางแผนแบบนี้ครับหนึ่งคือถ้าสมมติจะซื้อตรงนี้ผมขอแบ่งเป็นการซื้อสองไม้แล้วกันนะครับไม้แรกนะครับอาจจะทยอยซื้อแถวนี้นะครับแล้วก็ใช้บริเวณสองบาทสี่สิบเป็นจุด stop loss ไม้ถัดไปครับถ้าราคาหุ้นเบรกที่ราคาสองบาทเจ็ดสิบจะเป็นการเบรกแล้วก็ได้ทำให้ราคาหุ้นกลับไปที่เดิมนะครับหรือว่ากลับไปที่บริเวณกรอบบนเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมเป็นการซื้อไม้ที่สองได้นะครับแล้วก็ถ้าจะให้สวยหน่อยก็คือเบรกสองบาทเจ็ดสิบไปได้ขึ้นไปด้านบนนะครับบริเวณแนวต้านสามบาทจะเป็นแนวต้านตำแหน่งถัดไปครับ
ค่ะขอสองตัวสุดท้ายนะคะพี่เอกโฮมโปรกับเนอร์ค่ะ
อ่ะนะครับโฮมโปรอยู่ในกลุ่มตัวค้าปลีกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจริงๆเราก็ค่อนข้างจะเชียร์นะครับในแง่พื้นฐานนะครับเป็นตัวที่เราโอเคด้วยนะครับก็คิดว่าในส่วนตัวกำไรครับยอดขายในไตรมาสสี่นะครับเป็นช่วง high season แหละนะครับในช่วงปลายปีนะครับก็คิดว่าในเรื่องตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลต่อส่งผลบวกนะครับต่อหุ้นกลุ่มค้าปลีกแล้วก็โฮมโปรด้วยนะครับปัจจุบันราคาตอนนี้อยู่บริเวณ สิบสามบาทแปดสิบ นะครับก็ลงมาใกล้เคียงกับโลรอบที่แล้วที่เคยทำเอาไว้เนี่ยผมถือว่าราคาหุ้นจริงๆเนี่ยถ้ามองจากภาพหนึ่งเดือนเนี่ยยังไม่หลุดโลนะครับก็ต้องถือว่าราคาหุ้นโอเคใช้ได้นะครับ กรอบด้านบนครับมองที่ราคาประมาณ สิบห้า บาทครับขอมองเป็นตำแหน่งกรอบด้านบนระยะกลางแล้วกันแต่ว่าจะมีแนวต้านสั้นๆอยู่บริเวณโซน สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดอาจจะบอกว่าอยากจะซื้อเลยแหละซื้อแล้วให้ขึ้นเลยนะครับต้องรอเบรกที่ราคา สิบสี่บาทห้าสิบ ครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวเอ็นอีอาร์
นะคะ เนอร์ค่ะ
โอเคครับได้ครับตัวเนอร์
ค่ะ
ราคาหุ้นเนอร์เป็นหุ้นขนาดกลางผมขอมองใช้กลยุทธ์แบบที่เมื่อกี้ตอนเรียนท่านผู้ชมไปหุ้นขนาดกลางเนี่ยผมจะมองในเรื่องตัว volume เป็นหลักด้วยนะครับตัวนี้ก็สังเกตดูครับเวลา volume มาเมื่อไหร่นะครับราคากระชากดีทีเดียวรอบที่แล้วไปดูโครงสร้างในอดีตได้ใช้ volume ประกอบครับวันนี้ราคาหุ้นดูจะเป็นลักษณะการเล่นเป็นการ sideway ด้านข้างนะครับกรอบอยู่บริเวณ สี่บาทสิบ นะครับไปถึงราคา สี่บาทห้าสิบ เล่นอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะเป็นลักษณะการเล่นเร็วต้องดู volume นะครับ volume วันนี้เป็นยังไง volume วันนี้ดูจะบางๆครับ volume จะดูยังไม่ได้เข้าเท่าไหร่ก็เลยขอมองว่าวันนี้ตัวเนอร์น่าจะยืนการเคลื่อนไหวยังคงอยู่ในกรอบแคบๆครับผม
ค่ะโอเคค่ะต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับอ้าวคุณผู้ชมฮะต่อไปตะลุมบอล
ค่ะ